ต่อยอดทางการเมืองหรือการแก้ปัญหาในระดับพื้นที่ไปได้นะคะยัง
นะครับไว้บริการในส่วนของจุดรับลงทะเบียนนะครับยังไง
แบบแรกคือการแสดงความคิดเห็นด้วยวาจานะคะ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นด้วยวาจานะคะ เรามี
ต้องการนะเราก็ต้องการจะเอาเข้ามา รวบรวมเพื่อทำการศึกษานะครับแล้วก็วิเคราะห์
นะครับได้กำหนดให้มีการศึกษาและก็จัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ
เรื่องสุดท้ายผมก็เป็นนายอำเภอหลายๆแห่งนะแต่ว่าอยู่ทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้รับ ให้เข้ามารับฟังความคิดเห็นจากท่านทั้งหลายนะซึ่งเป็นตัวแทนหรือเป็นพี่น้อง
ตัวแทนท่านนายอำเภอนะคะในการเป็นประธานในพิธีเปิดเช่นเดียวกันนะคะจึงได้เดินทางมาช้านะคะก็พยายามที่จะบีบนะคะกิจกรรมในของโรงไฟ
มาศึกษาความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ทิศทางที่ทั้งหลายที่วันนี้ผมได้ดูรายชื่อและมาจากทั้งการไฟฟ้านะครับ
และก็ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับรับความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง
คิดถึงชาวอำเภอศรีสวัสดิ์ทุกคนที่ ก็หลายสิบปีแล้วนะคะก็30 กว่าปีได้ที่ พี่น้องทุกคนในอำเภอศรี
นะคะ ในวันนี้ค่ะก็จะมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะคะ ทั้งหมด 2 ช่วง